ตัวอย่างที่สี่บอกว่าจงหาค่าสูงสุดสมบูรณ์และค่าต่ำสุดสมบูรณ์ของฟังก์ชัน f เมื่อ f(x) เท่ากับ x กำลังสามลบ สิบสอง x บวกหนึ่งบนช่วงปิด ศูนย์ สาม นะคะ วิธีทำก็คือเราจะหาค่าสูงสุดสมบูรณ์หรือต่ำสุดสมบูรณ์เราก็ต้องรู้จุดวิกฤตหรือค่าวิกฤตก่อนนะคะเพราะฉะนั้นจากฟังก์ชัน f(x) ของเรา ซึ่งเท่ากับ x กำลังสาม ลบ สิบสอง x บวกหนึ่งนะคะ เราหา f prime x ก่อนค่ะเพื่อที่จะหาค่าวิกฤตใช่ไหมคะจำได้ไหมคะการหาค่าวิกฤตต้องหา f prime x ก่อนนะคะจัดการหาอนุพันธ์เลยค่ะก็จะได้เท่ากับ สาม x กำลังสองลบ สิบสอง x ลบ สิบสอง นั่นเองนะคะ แต่ค่าวิกฤตคือค่าที่ทำให้อนุพันธ์เท่ากับศูนย์นะคะจัดรูปก่อนนะคะดึงตัวร่วมสามออกมาก็จะได้เท่ากับ x กำลังสองลบสี่นั่นเองหรือสามคูณด้วย x ลบสอง x บวกสองนะคะเนื่องจากสี่คือสองยกกำลังสองเพราะฉะนั้นเราเชื่อมโยงกับสูตรผลต่างกำลังสองนะคะก็จะได้เท่ากับ สาม x ลบสอง x บวกสองนะคะดังนั้นถ้า f prime x เท่ากับศูนย์ เราจะได้ว่าค่าวิกฤตคือ ค่าที่ทำให้ f prime x เท่ากับศูนย์นั่นก็คือ x เท่ากับลบสองและ x เท่ากับสองนั่นเอง นะคะ แต่บังเอิญว่าลบสองไม่ได้อยู่ในช่วงปิดศูนย์ สามนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่พิจารณาลบสองแล้วนะคะ ตัวนี้ ไม่ได้อยู่ในช่วงปิด ศูนย์ สาม เพราะฉะนั้นเราตัดทิ้งไปเลยนะคะพิจารณาแค่ค่าวิกฤตค่าเดียวคือค่า x เท่ากับสองสรุปนิดนึงดังนั้น ค่าวิกฤต ในช่วงปิด ศูนย์ สาม คือ สอง นั่นเอง นะคะ ต่อไปเราจะไปคำนวณหาค่าสูงสุดสมบูรณ์หรือค่าต่ำสุดสมบูรณ์นะคะนั่นก็คือคำนวณค่าของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับสองนะคะ ต่อไป คำนวณค่าของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับสองนะคะแต่อย่าลืมนะคะค่าสูงสุดสมบูรณ์และค่าต่ำสุดสมบูรณ์ต้องคำนวณที่จุดปลายของช่วงด้วยนะคะที่ x เท่ากับสองและที่จุดปลายของช่วง จุดปลายของช่วงปิด ศูนย์ สาม นั่นก็คือที่ x เท่ากับ ศูนย์ และที่ x เท่ากับ สาม นั่นเองนะคะ เอาค่าแรกก่อนที่ f เท่ากับ สอง ก่อน แทน f แทน x เท่ากับ สอง ลงใน fx นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สอง ยกกำลังสาม ลบ สิบสอง คูณ สอง บวก หนึ่ง ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ แปด ลบ สิบสอง นะคะเอาโทษนะคะ ลบ ยี่สิบสี่ ค่ะ สิบสอง คูณ สอง ได้ ยี่สิบสี่ แล้วก็บวก หนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับ ลบ สิบห้า นะคะ ต่อไปคำนวณที่จุดปลายค่ะ นั่นก็คือ เอฟ ศูนย์ นะคะ แทน ศูนย์ ลงไปใน fx ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ กำลังสาม ลบ สิบสอง คูณ ศูนย์ บวก หนึ่ง ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองนะคะ และสุดท้ายคำนวณที่จุด x เท่ากับ สาม นักเรียนก็จะได้ เอฟ สาม เท่ากับ สาม กำลังสาม ลบ สิบสอง คูณ สาม บวก หนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับ เก้า อ่ะ สาม กำลังสาม เป็น ยี่สิบเจ็ด นะคะ ลบด้วย สิบสอง สาม สามสิบหก และบวก หนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับ ลบ แปด นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสรุปได้แล้วนะคะว่าค่าสูงสุดสมบูรณ์มีค่าเท่ากับ หนึ่ง และค่าต่ำสุดสมบูรณ์มีค่าเท่ากับ ลบ สิบห้า นั่นเองค่ะ ดังนั้น เขียนสรุปนะคะ f มีค่าสูงสุดสมบูรณ์ที่ x เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ ศูนย์ ซึ่ง เอฟ ศูนย์ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้น หนึ่ง ตัวนี้คือค่าสูงสุดสมบูรณ์ และ f มีค่าต่ำสุดสมบูรณ์ที่ x เท่ากับเท่าไหร่คะ ค่านี้ต่ำสุดนะคะ ที่ x เท่ากับ สอง ซึ่ง เอฟ สอง มีค่าเท่ากับลบ สิบห้า นะคะ นั่นก็คือลบ สิบห้า เป็นค่าต่ำสุดสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ไม่ยากนะคะนักเรียน